สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยาวทำงานเนาะก็เลยหิวข้าวแรง หิวข้าวแรงก็เลย อั่น อั่นบ่ายสองสิบ่ายสองเนาะก็เลยลงไปซื้อกับข้าวอยู่ อั่น ร้านคาเฟ่นี่ล่ะ พวมบ่คิดว่าว่าสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพื้นนิสัยฝรั่งเนาะว่าฝรั่งสิมีน้ำใจบ่ ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยมีน้ำใจหั้นนะ Yay Yao ก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดคลิปแบบนั้นล่ะ แต่ว่าบังเอิญว่ามื้อนี้หิวข้าวก็เลยลงไปซื้ออาหาร อั่น อยู่ร้านคาเฟ่เนาะ พนักงานก็ได้ครึ่งราคามา มาเบิ่งเด้อว่าอาหารเราได้อิหยังแหน่ มีของแถมพิเศษมาพร้อมอีกต่างหากเด้อพี่น้อง ก็อย่างน้อยฝรั่งเขาเจ้าก็มีน้ำใจด้วยจ้ะ มาเบิ่งกันว่า Yay Yao ได้อิหยัง อุ๊ย นี่จ้าอาหาร มื้อนี้เขาเอิ้นอิหยัง อั่น แฮมเบอร์เกอร์ แต่บ้านฝรั่งเขาเอิ้นพัน beef เนาะ แล้วก็มีมันฝรั่งจ้ะ มันฝรั่งไอ้บด แล้วก็ตามด้วยซอส ซอสนี่จ้ะสีส้มๆนี่จักเขาเอิ้นซอสหยังก็มีผักโรยหน้านำแหน่จักหน่อย ไอ้แล้วก็มีบักแตงจ้ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็สลัดนี่ล่ะจ้ะ มีขนมปังมีสลัด แต่ว่าแต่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 บาดนี้เขามาถามว่า อันเยาเยาว่าซั่น เจ้าอยากได้ปลาบ่ว่าซั่น แล้วเราเอามาเฮ็ดเมนูขาย แต่ว่าบ่ค่อยมีคนซื้อกินปานใด เขาเจ้าบ่ค่อยมักว่าซั่น มันเหลือเอเล่อยู่นี่นะ เหลือตั้งว่าเกือบสองโลนะจ๊ะ ว่าเขาเจ้าเอาใส่เอาเนื้อหยังทำความสะอาดเรียบร้อยเหลือแต่อันเนื้อล้วนๆนี่จ้ะ ก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มึงแน่บ่ให้เอาจั่งใดนี่ ขายอยู่ในร้านโลนึงก็ห้าสิบหกสิบพู้นแน่นี่นะ เนี่ย Yay Yao ก็ว่าเอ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 อพอดีเจ้าเอาเมื่อไปเฮ็ดอาหารแลงเด้อว่าซั่น โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิเว้าพื้นว่าเขาบ่มีน้ำใจอีกอีกอย่างอีตาคนที่ขายมันคนมาใหม่ คนในครัวน่ะหน้าเลาบูดบูดดอกเว้านำเลาก็หน้าบูดบูดตึงๆบ่คิดว่าเนาะคนเฮานี่ล่ะ อันรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะเบิ่งหน้าบูดบูดแต่ว่ากะมีน้ำใจอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้อาหารอันนี้ล่ะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขอตัวกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ เนี่ยหิวข้าวแม่เนี่ย เบิ่งสิเอาให้เบิ่งว่ามันอิหยัง กินข้าวในหม้องที่ทำงานเด้อจ้ะนี่ เขามีโต๊ะอยู่ข้างนอกดอกแต่ว่าบ่ไปนั่งมักลี้กิน อันนี้ก็คือมันฝรั่งบดจ้า เนี่ยอันเนี้ยมันฝรั่งบดเนี่ย อืม แล้วเขาก็ใส่เบอร์เกอร์นี่ค่ะเบอร์เกอร์ต้องใส่เป็นนี่ค่ะเนื้องัวละจ้ะพัน beef ว่าซั่น อืมแซ่บให้เขาอีกจ้ะ อือหือแล้วก็มีอิหยังอ่ะ อะลิ้นงอนว่าซั่นบ้านเราบ่มีดอกแต่ว่าเขาเจ้าใส่กินกับลิ้นงอนแกงแล้วก็ซอส หิวพี่น้อง นี่ก็สลัดจ้ะ ตัวนี้คือสลัด กล่องใส่สลัด Yay Yao เอามาบ่หลาย แต่เก่าเอามาเต็มกล่องมันกินบ่หมด หิวเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้นะ ขอโตไปก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มารับชมรับฟัง อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า จบด้วยอาหารนี่แหละเนาะ จบด้วยปลาของฟรีก็มีในโลกจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า